ตรวจสุขภาพประจำปีฟรี ได้ทุกช่วงวัย กับโรงพยาบาลบางปะกอก สาม สำหรับผู้มีสิทธิประกันสังคมและสิทธิบัตรทอง ทุกสถานพยาบาล ภายใต้โครงการ ตรวจสุขภาพเชิงรุก สร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค กลุ่มอายุ สิบ ปีขึ้นไป ตรวจฟรี สาม รายการ ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ตรวจคัดกรองการได้ยิน ถ่ายภาพรังสีเอ็กซเรย์ทรวงอก กลุ่มอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ตรวจฟรี สอง รายการ ตรวจไขมันในเลือด ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด กลุ่มอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ตรวจฟรี แปด รายการ ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ตรวจคัดกรองเชื้อไวรัสตับอักเสบบี ตรวจเต้านมโดยแพทย์หรือบุคลากรสาธารณสุข ตรวจไขมันในเลือด ตรวจน้ำตาลในเลือด ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ตรวจการทำงานของไต ตรวจปัสสาวะ กลุ่มอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ตรวจฟรี สอง รายการ ตรวจเต้านมโดยแพทย์หรือบุคลากรสาธารณสุข ตรวจตาโดยความดูแลของจักษุแพทย์ กลุ่มอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ตรวจฟรี สอง รายการ ตรวจค้นหามะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง ตรวจตาโดยความดูแลของจักษุแพทย์ ทั้งหมดนี้เข้ารับบริการได้ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ สนใจเข้ารับบริการ Walk in ติดต่อได้ทุกวัน ณ อาคารบางประกอบเวชกรรม สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง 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 กด ศูนย์ ติดต่อแผนกส่งเสริมสุขภาพ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์โรงพยาบาลบางประกอบ สาม สุขภาพดีเริ่มต้นได้ฟรีๆ กับโรงพยาบาลบางประกอบ สาม